ก็ ตอบคำถาม เนาะคำถามจาก ญาติธรรมทางบ้าน เรื่องของความรักความผูกพัน ความรู้สึกอารมณ์ ถามว่า ละ เมื่อก่อนคิดว่ามันละได้แต่ทีนี้มันก็กลับมามาจิตๆในใจ มันจะเป็น ลึกๆมันเป็นห่วงเป็นเยื่อใย ต้องทำยังไงนะ นี่เป็นคำถามที่เกี่ยวกับจิต เกี่ยวกับอารมณ์ของจิต ข้างในคือความรู้สึก คืออารมณ์ แก้จิตแก้ใจแก้ ทำยังไง ถ้าจะเป็นใน วิปัสสนาเป็นสติปัฏฐานก็เป็นชั้นของจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือเรื่องของจิตเลย เป็นอารมณ์ของจิต เห็นแล้วยังทำยังไงเห็นอารมณ์ แต่อารมณ์ของจิต ความรักความผูกพันไอ้จิตจิตไอ้เนี่ยไอ้ลึกๆมันเป็นแบบใจจะขาดมันเป็นแบบ ยังมีอาการอยู่เนี่ย ความรัก คือสิ่งที่เกิดในจิตคืออารมณ์ของจิต มันมีเหตุ มาจากมันมันรักอะไร ในบรรดาความหลงเนี่ยก็คือหลงร่างกายมากที่สุดก็รักร่างกายนี่แหละ ในบรรดาสิ่งที่หลงที่สุดก็คือหลงตัวเอง เอารักตัวเองเหรอ อาจจะหลงรักร่างกายคนอื่น แต่หลงอารมณ์ตัวเอง ขันธ์ห้าเนี่ย คืออาจจะเข้าใจว่าเรา หลงรัก หรือห่วงอย่างนี้ครอบครัวเนาะ มีครอบครัว ก็รักรัก ห่วงคนนั้นคนนี้ ก็คือห่วงร่างกายนี่แหละคือมันจะต้องโยงมาการพิจารณา กายซะก่อน มันก็ต้องใช้กฎสองข้อ กฎแห่งกรรมและกฎของไตรลักษณ์ เหมือนที่ เลขาได้สาธยายเมื่อกี้แหละได้ถามมันคือพิจารณาว่าเขามีกรรมเป็นของของเขา เออว่าถ้าเราห่วง ในความรักความผูกพันไม่ว่าจะเป็นฉันชู้สาว ผู้หญิงผู้ชายผัวเมียหรือว่าลูกหลาน ญาติพี่น้องเพื่อน ก็มาจากพื้นฐานเดียวกัน ก็คือความหลงร่างกายฉะนั้นงานการพิจารณากายเป็นงานหลัก ตัวนี้มันก็จะเบาบางญาติธรรมถามว่าเมื่อก่อนมันหายไป ให้ข้อมูลมาแค่นี้ไงไม่รู้ว่าหายเนี่ยคำว่าหายเนี่ยเราไปทำอะไร แต่ทีนี้ โยงกลับมา ก็คืออารมณ์ที่เกิดในจิตใจเรา ในส่วนของการพิจารณาร่างกายเนี่ย ความรักความห่วง เมื่อพิจารณากายว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันเป็นธาตุ เห็นอนิจจังคือความเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแยกเป็นเกสาโลมานะคาทันตาตะโจ เวทอสุภะอสุภัง ได้เห็นกายตามความเป็นจริงนั่นคืองานหลักมันจะมาตัดอารมณ์ข้างใน มันโยงกันเพราะว่าจิตที่มันหลงอย่างรักเนี่ย ไม่ใช่อยู่เฉยๆความรักมันเกิดขึ้นไม่ใช่เฉยความผูกพันมันเกิดขึ้น มันเกิดมาจากมันหลงว่ามีตัวมีตนมีเรามีเขา ซึ่ง เราก็ต้องพิจารณา เดินปัญญาของเรา ในการพิจารณาร่างกาย ให้มันเห็นตามความเป็นจริง ในขณะตอนนี้จิตใจเรามันยังไม่เห็นตามความเป็นจริงมันเป็นชั้นปริยัติอยู่ เราก็ต้องพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆทำสติ ทำสมาธิ ทำจิตให้สงบแล้วก็น้อมพิจารณากาย กายคตาสติเป็นงานหลัก ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสญาติโยมหรือว่าเป็นพระภิกษุ นี่คือทาง ทางเดียวเพื่อความพ้นทุกข์สติปัฏฐานสติคือทางสายเอกที่จะออกจากทุกข์ เมื่อทุกข์เกิดขึ้นเมื่ออารมณ์ใดๆเกิดขึ้นตัวที่จะนำออกเปิดทางให้กับเราคือประตู exit เป็นประตูหนีภัยเป็นประตูหนีไฟ เป็นประตูออกจากกองทุกข์คือสติตัวแรก การพิจารณากายเนี่ยก็คือยกกายมาพิจารณาทำซ้ำๆทำเนืองๆบ่อยๆเหมือนพูดไม่กี่วันที่พูดเรื่องการเทคนิคเทคนิคการทำสติให้แก่กล้า คือพิจารณาถึงความตายบ่อยๆยกขึ้นมาบ่อยๆที่พระเจ้าเตือนพระอานนท์ พระเจ้าท่านพิจารณาระลึกถึงบ่อยๆระลึกถึงความตายของเราของเขา fast forward ไปไกลๆนู้น ว่าคนที่เรารักก็ต้องตายเราก็ต้องตายลูกเราต้องตายหลานเราต้องตายทุกคนต้องตาย สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับนี่คือ ให้ชำนาญในร่างกาย ตัวหลักเลยเพราะว่ากายมันเป็นงานหยาบ ให้เห็นว่ามันไม่เที่ยงว่ามันรักษาไม่ได้มันมีกรรมเป็นของของตน ทุกคนต่างมีกรรมเป็นของของตน ทุกคนต่างมีความลุ่มหลงเป็นของของตนเกิดมาพร้อมกับกิเลสของตัวเองนี่เอาความจริง การที่เราฟังธรรมเสาะแสวงหาศึกษาธรรมเนี่ยก็คือ เพื่อฟังความเห็นถูกต้อง แล้วก็ฟังอุบายธรรม ความเป็นจริงแล้วอุบายธรรมเพื่อให้จิตฉลาดแล้วก็พิจารณาตามว่ามันจริงไหม เมื่อได้รู้ความจริงแล้วได้ยินความจริงแล้วก็พิจารณาให้มันเห็นจริง เห็นตามเป็นจริงเหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านเห็น เรายังไม่ได้เห็นเหมือนท่าน คือมันพิจารณามันยังไม่ถึงเราก็พิจารณาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆทำให้มากเจริญให้มาก แต่จะต้องเป็นชั้นที่จิตนี่มีสติไม่ส่งจิตออกนอกไม่ฟุ้งซ่านไม่มีนิวรณ์ พิจารณายกขึ้นมาตามความเป็นจริง ดูตามความเป็นจริงของร่างกายมันสะอาดไหม มันตั้งอยู่ยังไงมันเป็นเหตุของสุขหรือเป็นเหตุของทุกข์ ว่าเราจะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนี่ย เป้าหมายของชีวิตทำไงเขาจะหมดทุกข์อย่างเงี้ยก็คืออันนี้คือ รวมเลยไม่ใช่เฉพาะผัวเมียไม่ใช่ความรักแบบ ผู้หญิงผู้ชายอย่างเดียวมันคือตอบทุกความรักทุกความผูกพันทุกอารมณ์เพราะมันมาจากตัวตนนี่แหละ หลงว่ามีเขาอยู่จริงๆมีเราอยู่จริงๆ ตัวที่หลงมากที่สุดที่จิตมันหลงหนักที่สุดก็คือร่างกาย จะต้องแยกธาตุแยกขันธ์ออกแยกร่างกายออกว่า ผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยอะไรที่เป็น ลูกเรา อะไรที่เป็นเราในร่างกายเนี่ย ทั้งกายเรากายเขา มันเป็นเพียงสภาวะธาตุสภาวะธรรมจริงไหมจะต้องพิจารณาให้มันเห็นจริงๆ พิจารณาทุกครั้งมันเหมือนกับต้นตัดต้นไม้ ตัดเข้าไปตัดเข้าไปมันยังไม่ล้มตราบใดก็ตัดมันลงไปเรื่อยๆความยึดมั่นมันเยอะ ผลจากการพิจารณาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเราไม่เห็นหรอกเหมือนการตัดต้นไม้ แต่มันจะเข้าลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆถ้ามันขาดเลยมันขาด มันจะรู้เอง เหมือนกินข้าวนะ ตอนยังไม่อิ่มก็รู้อิ่มแล้วจะรู้เอง ตอนหลงเนี่ยก็ยังรู้เลย แล้วตอนไม่หลงเนี่ยก็จะรู้เหมือนกัน พิจารณาซ้ำๆพิจารณาซ้ำๆทำให้มากเจริญให้มาก จุดที่มันยากสำหรับฆราวาสญาติโยมก็คือจิตที่จะทรงสมาธิทรงสติ ในการครองเรือนมันยากเหมือนที่ว่าจะฟังธรรมตอนหัวค่ำหรือว่าทำเนี่ยคือลูกหลานยังวุ่นวายจะประพฤติปฏิบัตินี่การดำเนินชีวิตการใช้ชีวิตมันต้อง คิดเอาสติเอาปัญญาเนี่ยไปคิดเรื่องการหาอยู่หากิน มันจึงเป็นงานที่ยากสำหรับฆราวาสญาติโยม แต่ยากไม่ยากเราก็ต้องปรับเอาเพียงแต่ว่า แค่บอกให้ฟังว่า สภาวะที่จิต พิจารณาธรรมโดยไม่มีสมาธิไม่มีสติกำกับไม่มีกำลังมากเนี่ย มันก็เหมือนกับมีดที่ไม่มีสัน ไม่มีความหนักแน่น มีดทำครัวคมคมแค่ไหนก็ตามอุบายทำจะคมแค่ไหนก็ตาม จะจริงแค่ไหนก็ตามบาดถึงใจแค่ไหนก็ตาม แต่ว่ามันขาด ลงไปสะบั้นมันยากเพราะเพราะกำลังของความหนักแน่น ไม่พอ ก็ต้องฝึกเอา เหมือนมีดมันคมแต่ว่ามันบางมันเบา มันตัดเข้านิดเดียวเข้านิดเดียว เนี่ยการพิจารณาก็ทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆถ้าจิตที่ยิ่งเป็นจิตที่มีสมาธินี่นี่แหละ สิ่งที่แตกต่างของคุณของเนกขัมมะการได้ ออกมาสลัดครอบครัวบ้านเรือนออกมาเนี่ย กายวิเวกจิตวิเวกมันจะทำให้จิตทรงสติทรงสมาธิอยู่กับงานหน้าเดียวไม่ว่าจะมา สามวันเจ็ดวัน สิบห้าวันหรือบวชเท่าไหร่ก็ตาม สิ่งที่มันแตกต่างนะเพศเพศการมาอยู่วัดนักบวชก็ตาม กับการอยู่ฆราวาสญาติโยมครองเรือนจุดที่มันแตกต่างกัน คือความหนักแน่นของสมาธิจิตที่ตั้งมั่นเป็นอารมณ์เดียว เมื่อมันไม่ได้ไปทำงานอย่างอื่นมันไม่มีภาระที่ต้องไปพิจารณาไปคิด ดังนั้นพิจารณาร่างกายเนี่ย ตัวที่มันมาตัดเราพิจารณาร่างกายก็จริงแต่ความหลงข้างในมันจะถูกชำระออก ตัวนี้กิเลสจะเบาบาง เบาบางลงไปเรื่อยๆความหลงจะเบาบางไปเรื่อยๆยิ่งพิจารณาเห็นกรรมและผลของกรรมจริงๆกฎสองข้อกุญแจสำคัญสองดอกที่พระเจ้านำมาสอนโลก คือกฎของกรรมและกฎของไตรลักษณ์ ของตัวเอง แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครช่วยกันได้ ขั้นละเอียดจริงๆไม่ว่าจะเป็นชั้นไหนก็ตาม เพราะต่างคนต่างมีกรรมเป็นของตัวเองมันจะตัดได้มาก มันจะเชื่อบาปเชื่อกรรม และมันจะตัดความยึดมั่นถือมั่นหรือความห่วงได้มาก นี่ กฎข้อที่สองก็คือกฎของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา อยู่แค่ไหนนานยังไงได้ฐานะตำแหน่งดีแค่ไหน มีความสุขมีความดีใจลิงโลดร่ำรวยสวยหล่อแค่ไหนก็ไม่เที่ยง ทุกคนก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปร่างกายเนี่ยน้อมลงสู่ เป็นความหลงที่จิตหลงมากที่สุดนี่ ความหลง สิ่งที่จิตหลงมากที่สุดก็คือหลงตัวเองนี่แหละ หลงว่าตัวเองนี่แหละมีตัวตนนี่แหละ ซะก่อนมันจึงมีมีเราขึ้นมามันจึงมีเขา และมันที่หลงมากที่สุดอาการของมันก็ทำไมถึงว่ามีเรา หลงมากที่สุดเลย หลงตัวเองแล้วก็นี่แหละหลงว่าหลงสิ่งที่ไม่เที่ยงว่ามันเที่ยง หลงสิ่งที่มันทุกข์ว่าเป็นสุข หลงสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาว่าเป็นเราว่าเป็นเขา และข้อที่สี่ก็คือหลงสิ่งที่สกปรกว่าสะอาดคือร่างกายเนี่ย โดยปกติถ้าเราจะเชื่อความคิดเรา ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามันก็จะเห็นอย่างนี้แหละเห็นว่ามันเที่ยง เห็นว่าเสานี้อาคารนี้มันเที่ยงได้ตั้งขึ้นแล้วบ้านสร้างขึ้นมาใหม่รถซื้อมาใหม่ โอ้มันสวยมันงามไหมไม่ตามเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเที่ยงนี่คือสิ่งที่สัตว์สรรพสัตว์ทั้งหลายหลงมากที่สุด เพราะสัจธรรมความจริงก็คือสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ เกิดขึ้นแล้วก็แปรปรวนในท่ามกลางแล้วต้องแตกสลายทั้งหมดไม่ว่ารูปหรือนาม เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆพิจารณาให้มาก รูปโยงมาเนี่ย รูปที่หลงมากที่สุดก็คือร่างกาย หลงว่าเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาเนี่ยแหละ ก็พิจารณาซ้ำๆซ้ำๆอาการความหลงในจิตก็จะลดลง ทีนี้ย่นเข้ามาทีนี้ เข้ามาสู่ คำถามเป็นว่า ความรักความผูกพันมันจี๊ดจี๊ดอะไรก็ตามมันก็มาจากความหลงข้างนอกนี่แหละ แต่ทีนี้เมื่อเรามาทำเขาเรียกว่าจิต ขั้นละเอียด นะเพราะว่าการพิจารณาร่างกายพิจารณาสังขารเนี่ยมันเป็นชั้นธรรมวิจยะอยู่แล้วคือวิจัยธรรม หาเหตุหาผลเนี่ยความอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นไปตามเหตุผลของมันแล้วมันจะลดลงไป แต่ในส่วนเมื่อมาดูจิตทีนี้ มาดูจิตมาแก้จิตเรื่องของสภาวะจิตต่อคำถาม ถ้าตัดตัวอื่นออกเลย ความรักคิดว่ามันหมดไปแล้วมันกลับมามันจะมีความผูกพันมันยังจี๊ดจี๊ดไม่ว่าใดๆก็ตามไม่ว่ารุนแรงแค่ไหนก็ตาม วาง ตัวนี้เป็นอาศัยสติที่สูงมากไงที่จะไม่หลงไหลตามไปเห็นแล้วก็วาง วางเลยเข้าสู่ อนัตตาเลย ตัวนี้จะเป็นหลักเลยคือไม่ใช่เรา ไม่ว่าจิต มันจะดีจิตมันจะชั่วจิตมันจะเศร้าหมองมันจะผ่องใส จิตไม่ใช่เรา ละสละปล่อยวางอย่างเดียวเลย ในชั้นเนี่ย ถ้ามีสติมากพอแล้วเห็นอาการของจิตจริงๆเนี่ยไม่ได้ไปไล่ดับมัน ไม่ใช่ว่า ความเข้าใจผิดคิดว่าความรักมันจะหายไปเลย อย่าไปหมายมัน ให้รู้มันรู้เห็นมันตามความเป็นจริง อะไรมีก็มีแต่ไม่ใช่เรานี่คือหลักของมันเลยในการพิจารณาจิตพิจารณาธรรมกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยในส่วนของนามธรรมเนี่ยขั้นละเอียดแล้วเนี่ย เวลาพิจารณากายเนี่ยมันเป็นเรื่องเหตุผลอย่างเหตุผลภายนอกเหมือนกับอาหารไม่อร่อย เนี่ยทำไงจะอร่อยนี่มันก็โยงเป็นเป็นการพิจารณาเป็นเหตุเป็นผล เหมือนทำงานเนี่ยทำบัญชีอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเหตุและผล แต่ในส่วนของจิตของนามธรรมจริงๆนี่ วางอย่างเดียว ถ้าชั้นข้างในเนี่ย ไม่ต้องหาเหตุผล ที่จะไปแก้ไปดับมันถ้าเห็นแล้ววางอย่างเดียววางไม่ใช่ว่ามันจะหายไป อย่าไปสนใจว่ามันจะหายหรือไม่จะหายหรือมันจะมีมากมีน้อยถ้าเราไม่หนีไม่สู้รู้ทุกคิดไม่ติดตามไปเนี่ย มันจะไม่จำเป็นต้องคิดไม่ถามต่อเลย ไม่เหมือนที่จะทำมาถามนะจะทำมันเนี่ย ที่ถามถามถามเยอะๆบ่อยๆเนี่ยเนี่ย จะเอามาถามเนี่ยบอกให้แกวางแกไม่ได้วาง เพราะถ้าวางจริงๆมันจะไม่มีคำถามต่อเลยก็คือวางจบไม่ใช่เราก็คือจบ ต้องทำไงต่อจะไม่มีเลยเพราะมันไม่ใช่เรา ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันก็มันไม่ใช่เราความรักไม่ใช่เราอารมณ์ไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรที่เป็นเรา ไม่ว่ามันจะจี๊ดมันจะมากมันจะน้อยมันจะกรรมเก่ากรรมใหม่มันเป็นอนุสัยสันดานก็ไม่ใช่เรา ความเคยตัวเคยชินเคยใจใดๆก็ตามไม่ใช่เราถ้าส่วนของนามเนี่ยน้อมลงสู่ไตรลักษณ์อย่างเดียวเลย และตัวที่สำคัญที่สุดก็คือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ นี่คือสิ่งที่พระอัญญาโกณฑัญญะนี่ท่านเห็นอ่อนๆคือ เห็นด้วยปัญญาชัดเจนมากว่าสิ่งใดเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นย่อมต้องดับไปเป็นธรรมดา มันมาจากไหน ความผูกพันเนี่ยยกเอาคำถามนี่เลย ความรักความผูกพันเนี่ย เราคิดว่ามันหายไปแล้วมันหมดไปที่นี่มันกลับ มันมาจากไหนอารมณ์ความรัก ที่ว่ามันหายไปแล้วความผูกพันไม่ว่า รุนแรงหรือว่าเบาแค่ไหนว่าอ่อนกำลังหรือกำลังมากแค่ไหนมันมาจากไหน กำหนดสติดูดูเฝ้าดูดีๆมันมาจากไหนสังเกตดูดีๆเราก็ไม่ได้อยากให้มันมา เราก็ไม่ได้อยากให้มันมา อารมณ์นี่ เวลามันอยากให้มันไปมันก็ไม่ไปคือมันเป็นอนัตตามันมาเองไปเองมันเกิดขึ้นเองตั้งอยู่เองแล้วดับไปเอง ไม่ใช่เราไม่ต้องหาเหตุผลต่อนี่มันคือลักษณะนอกเหตุเหนือผล สตินี่แหละมหาสติที่จำเป็นมากท่านส่วนของนามธรรม มันยากสำหรับฆราวาสแต่เอาไปฝึกทำต่อเลย ว่างอย่างเดียวเลยถ้าข้างในนี่อารมณ์ ส่วนเวลาพิจารณาก็พิจารณากายไปพิจารณาเป็นเหตุเป็นผลเป็นกรรมและผลของกรรมอนิจจังทุกขังอนัตตาไปตัวอื่น แต่ในส่วนของจิตของอารมณ์ ถ้าเข้าใจว่าเราพิจารณาแล้วมันหายไปเนี่ยเราต้องไปไล่ดับให้มันหายไปไม่ใช่อยู่กับปัจจุบัน มันมีก็รู้ว่ามันมีจิตเป็นอกุศลก็รู้ว่ามันเป็นอกุศลแต่ไม่ตามมันไป เอาไม่ทำอะไรเลยอย่างนี้ก็ ติดตามไป ไม่หนีมัน ยอมรับมันตามความเป็นจริงสิ่งใดมีก็ยอมรับ ว่ามันมีมันเป็นธรรมชาติ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเราไม่ใช่ของของใคร สัพเพธัมมาอนัตตาติเพราะฉะนั้นในส่วนของอารมณ์ นี่แหละถ้ามันพิจารณากายมามากเนี่ยฝึกสติ รักษาศีลมาเกิดกำลังของศีลสติสมาธินี่ มันจึงจะมากำกับดูจิตแล้วก็ว่าเอ้ามันมาจากความไม่มีนี่อยู่เฉยๆมันก็ผุดขึ้น จะอยากให้มันดับมันก็ไม่ดับ เวลามันดับมันดับเองไม่ใช่ว่ามันไม่มีแล้วเราเป็นนั่นเป็นนี่ มันไม่มีเราจะได้หมดทุกข์ไม่มีอะไรที่เป็นเราให้เห็นทุกอย่างในจิตแม้แต่ผู้ อาการของจิตไม่ใช่กิเลส ถ้าจะพูดตัวจิตก็ไม่ใช่กิเลส ความผูกพันความรัก แท้ที่จริงขั้นละเอียดนะนี่นี่คือขั้นละเอียดของจิตนะ นี่คือคำถามมันเนี่ยคือตอบคำถามขั้นละเอียด ต้องไปฝึกทำ จึงจะเข้าใจจริงๆแล้วเห็นจริงๆความรักความจิ๊ดจี๊ดความผูกพันไม่ใช่กิเลสแต่เราเนี่ยอยากให้มันหายไปเราไม่พอใจไม่ยินดีกับมันนั่นแหละเรายินดีเลยกับมันหรือยินร้ายกับมันจึงเป็นกิเลส แต่ถ้าเราสักแต่ว่าเห็นเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะมีแต่ไม่ใช่เรา ไม่มีอะไรที่เป็นเรา ถ้าเราคิดว่าเราไปไล่ดับมันหรือไม่มีมันแล้วเราจะพ้นทุกข์ยังเป็นตัวเป็นตนอยู่ นี่คือความหลงขั้นละเอียด จิตไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเมื่อมันไม่ใช่เรามันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันเราไม่ได้ตามมันไป แต่ที่หลงก็ตามมันไปไงฉันรัก หรือว่าคิดว่า มันไม่มีแล้วเราจะพ้นทุกข์ไม่ใช่ สัพเพธัมมาอนัตตาติธรรมทั้งหลายควบคุมไม่ได้ธรรมทั้งหลายไม่ใช่เรามันเกิดจากเหตุ แล้วอารมณ์มันมาจากไหน ดูในจิต จิตมันก็ไม่มีตัวตนไออารมณ์มันเกิดมันก็มาจาก เห็นไหมมันไม่มีที่มาไม่มีที่ไป คือมันมาจากไหนก็ไม่รู้มันอารมณ์เนี่ยมันหายไปเวลามันหายไป ถ้าเราไปพิจารณาไล่ดับมันน่ะ ในขั้นนี้คือขั้นของจิตนะ ขั้นของจิตอาศัยกำลังของสติที่แก่กล้า แค่กำหนดรู้แค่ทุกต้องกำหนดรู้ นี่ไม่ใช่ขั้นชั้นพิจารณาชั้นพิจารณาในภายนอกอีกต่างหาก เออ เวลามันหายไปมันหายไปไหนถ้าเราไป ไล่ดับ เราไปไล่ดับมัน เราก็หลง หลงว่าเป็นเรา อยากจะบังคับมันนี่เราจะบังคับจิต ให้จิตเป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ตามใจเราคิดว่าจิตมันว่างโล่งโปร่งเบาสบายแล้วก็เป็นนิพพานไม่ใช่ อันนี้มันเป็นขันธ์ เอออะไรที่มันเกิดมันต้องดับ สังขารมันเกิดมันต้องดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เราก็แค่สักแต่ว่ารู้ไม่หนี ไม่หนีสภาวะในจิตมันเป็นยังไงก็ยอมรับรู้มันตรงๆรู้มันในซื่อๆในปัจจุบันเนี่ย รู้ว่าอ๋อนี่ไม่ใช่เรา เราก็ไม่ตามมันไปไม่หนีไม่ได้ไปสู้กับมัน พึดพัดพึดพัดแล้วก็ไม่ติดตามไปก็ไม่ทำตามมัน ถ้าหลงก็ต้องเป็นหนึ่งไปไล่ดับมันคือไม่พอ เนี่ยถ้าเราติดตามไปติดตามอารมณ์ก็คือเราก็ต้อง ไปเสาะแสวงหาที่รัก หรือถ้าเรามีความเห็นผิดเราคิดว่าเราต้องทำสิ่งนั้นเพื่อสิ่งนี้ให้สิ่งนี้เป็นอย่างนั้นสิ่งนั้นเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ ชั้นนี้คือชั้นปล่อยวางอย่างเดียวเลยว่างอย่างเดียว รู้ ละปล่อยวางรู้ละปล่อยวางรู้ว่าไม่ใช่เรา นี่นอกเหตุเหนือผลนั่น การปล่อยวางนี่คือนอกเหตุเหนือผลไม่งั้นก็จะติด ติดเหตุผล ถ้าไม่ผ่านเหตุผลก็จะติดเหตุผลเหมือนที่จะติดทำเอามาถาม ทำไมไม่อย่างนั้นแล้วทำไมถึงอย่างนี้บอกว่าอย่าไปตาม แกก็ไม่เชื่อแกก็คิดแกไม่วางถ้าวางมันเกิดอะไรขึ้นวางหมดเลย รู้สึกอะไรก็วางดีก็วางชั่วก็วาง เอา อย่างนี้มันก็ จะต่างกับไม่ปฏิบัติธรรมตรงไหนต่างสิ ถ้าไม่ปฏิบัติมันก็วิ่งตามอย่างเดียวมันก็ติดรักติดชังอันนี้วางก็คือไม่รักไม่ชังมันเกิดอะไรก็วางหมด แต่ถ้าเราไม่ได้ปฏิบัติไม่มีสติปัญญาคนธรรมดาเนี่ยมันก็ต้องหนีละไม่หนีก็สู้แม่งก็ติดตามไปไง หนีอารมณ์ก็ไปอยู่ใน อารมณ์กินเหล้าเมายาอารมณ์สังสรรค์ความจัง <laughs> จะติดตามไปใช่ไหม เนี่ยก็ติดความคิดไปติดเหตุผลไป เนี่ยเหตุผลดีแค่ไหนถ้าติดเนี่ยก็หลง